สวัสดีค่ะธาตุน้ำหรือผู้ที่เกิดในราศีมีน ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของธาตุน้ำนะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ friendly มีความสามารถนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ไวค่ะ โดดเด่นในสังคมนะคะ ร่าเริงเพื่อนเยอะค่ะ เข้าคนง่ายรักเดียวใจเดียว และที่สำคัญรักครอบครัวด้วยนะคะ ชอบทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ บางท่านมีทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริมด้วยนะคะ บางท่านนะคะทำงานไปด้วยมีกิจการของตัวเองไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องราวดีๆข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวใหม่ๆ อย่างเช่นนะคะ การมีสมาชิกใหม่ การตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ การได้อะไรที่ดีต่อใจอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้บ้านใหม่รถใหม่อย่างงี้ได้ด้วยนะคะ ของขวัญที่ถูกใจได้ด้วย หรือแม้กระทั่งคนรักเก่าค่ะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ คุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ค่ะ อยู่กับความจริงแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุข แต่ทีเนี้ยค่ะ ดูเหมือนคุณจะไม่มีสิทธิ์นะคะ เพราะว่าคนรักเก่าเนี่ย คนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บแล้วก็ผิดหวังเสียใจเนี่ยค่ะ เขากลับเข้ามานะคะ เพื่อขอเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เขาใช้สิทธิ์นั้น ซึ่งเขาน่าจะมีสิทธิ์ แต่ตอนนี้คุณกำลังจะไม่ให้สิทธิ์เขาอะค่ะ ไม่ให้สิทธิ์นั้นกับเขา แต่ยังไงเขาจะพยายามกลับเข้ามานั่นเองนะคะ บางท่านนะคะ มีทั้งใหม่และเก่าเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีคนใหม่ก็คนเก่าอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ เขากำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ ซึ่งเขาต้องการโอกาสจากคุณนะคะ โอกาสในการกลับมาแก้ไขค่ะ ไม่ใช่โอกาสของการแก้ตัวนะคะ ทีนี้ค่ะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของธาตุน้ำมีต่อธาตุน้ำบ้างนะคะ คนรักช่วงนี้กินดีอยู่ดีมีออร่าน้ำหนักขึ้นนะคะ บางท่านน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรอะค่ะ เขารักคุณนะคะ คุณคือคนที่เขารักค่ะ เป็นคนพิเศษนะคะ เขาอยากคืนดีค่ะ ไม่มีใครดีเท่าคุณอีกแล้วนะคะ เขาไม่อยากให้คุณมีคนอื่นนะคะ เขากำลังพยายามกลับมานะคะ บางท่านนะคะเป็นรักทางไกลนะคะ รักต่างวัยได้ด้วยค่ะ คนรักกำลังพยายามต่อสู้อย่างหนักเลยนะคะ เพื่อเอาชนะใจคุณค่ะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ค่ะ ไม่ค่อยจะมีสมาธิในการขับรถในการทำงานเลยนะคะ เพราะว่า ต้องต่อสู้กับ ความรู้สึกของตัวเองอะ พาร่างไปทำงาน แต่ว่าสมองคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะคะ เรื่องของเรานะคะ เรื่องของคุณกับคนอื่นด้วยประมาณนี้ค่ะ เขาไม่ไว้ใจคุณนะคะ ก็คนรักมาทวงคนรักคืนนะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ อารมณ์สวิงง่าย เปลี่ยนแปลงง่ายค่ะ กินเยอะใช้เงินเก่งนะคะ หรือไม่ก็เก็บความรู้สึกเก่งด้วย บริหารเสน่ห์ด้วย คือเราไม่จำเป็นต้องบริหาร แต่ว่า มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ ช่วงนี้ค่ะ สำหรับกับคนรักนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ใจด้วย เขาอึดอัดไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ชอบที่คุณแบบ เฉยชากับเขาแบบนี้ค่ะ เขาเดาใจคุณไม่ถูกเลย คนรักคิดมากค่ะ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าวุ่นวายใจค่ะ ยังรักยังผูกพัน แต่ไม่ชอบอะไรที่ผูกมัด รู้สึกอึดอัดและไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะ เขากลัวจะเสียคุณไปอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกรำคาญนะคะ แต่เขาไม่ได้รำคาญเลยค่ะ ที่จะประคับประคองแบบนี้ค่ะ และเขาอยากจะทำแบบนี้แหละนะคะ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่า อยากจะถอยห่างอย่างเงี้ยค่ะ ได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้ไหมคะ?
ยังผูกพันกันอยู่นะคะ แต่ว่า ความผิดหวังเสียใจที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คุณต้องการ ความชัดเจน ความยุติธรรม แต่เขาต้องการขอคืนดีอะค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับ เรื่องของการเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ อะไรที่ดีต่อใจค่ะ เพื่อเอาอกเอาใจคนรักนะคะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่ เขาจะพยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เติมเต็มเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้คุณใจอ่อน แล้วก็ให้โอกาสเขานั่นเองนะคะ นานแค่ไหนเขาก็ไม่กลัวค่ะ ขอแค่ คุณเปลี่ยนใจมารักเขา เลือกเขา หรือให้โอกาสเขานั่นเองนะคะ คนรักมาขอโอกาสนะคะ ทีนี้ค่ะ มาถามข้อความจากเขาดีกว่านะคะว่าถ้าเขามีโอกาสที่จะบอกกับธาตุน้ำได้ เขามีอะไรจะบอกกับธาตุน้ำค่ะ เขารัก เขาผูกพัน เขายอมคุณหมดแล้วนะคะ เขาเหนื่อยค่ะ เขาไม่กลัวอุปสรรคหรอกนะคะ เหนื่อยกับหน้าที่การงานอะ คือเขาเป็นคนที่ไม่กลัวความลำบากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเหนื่อยกับหน้าที่การงานก็ยังพอจัดการได้นะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่เหนื่อยกับคุณนี่สินะคะ ทั้งรักทั้งเหนื่อยเลย แล้วก็ ไม่ชนะใจคุณสักทีอะค่ะ เมื่อไหร่คุณจะเปลี่ยนใจแล้วก็ให้โอกาสเขานั่นเองนะคะ เรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้ค่ะ ตอนนี้ค่ะเหมือนกับว่าเขา พาร่างไปทำงานนะคะ ขับรถอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสมองของเขาไม่มีสติไม่มีสมาธิในการที่จะขับรถหรือทำงานนั้นเลย เพราะว่าเขาคิดถึงแต่คุณนะคะ ใครกลัวว่าใครจะอยู่ข้างๆคุณไหม คุณทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณอยู่ที่ไหนกับใครทำอะไรอยู่ มาดูไพ่แนะนำกันนะคะ ไพ่มีอะไรจะแนะนำคะ โชคชะตาเวลาโอกาสนะคะ ความโชคดีมาอยู่ตรงหน้าของคุณแล้วค่ะ มี2เส้นทางเลยที่คุณจะเลือกก็คือประคับประคองกับเดินหนีไปค่ะ ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้น โดยรวมแล้วคือคุณถือไพ่เหนือกว่าคนรักนะคะ และคุณสามารถที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ กรณีแรกถ้าจะประคับประคองนะคะ ให้โอกาสเขาเนี่ย คุณจะต้องลืมอดีตที่อยู่ข้างหลัง อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะปล่อยมือค่ะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเอง คุณก็ย่อมทำได้ เพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็อะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ มากกว่าอะไรที่มองไม่เห็นอนาคตนะ สุดท้ายแล้วอยู่กับความจริงนะคะ หลายๆอย่างอะค่ะกำลังจะ เปลี่ยนแปลงในทิศทางบวกมากขึ้นนะคะ ความสุขกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนแปลงแล้วดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเส้นทางไหนก็ตามอะค่ะ ความรักรออยู่ตรงหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุน้ำนะคะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ ของขวัญรางวัลโบนัสค่ะ อะไรที่ดีต่อใจนั่นเองนะคะ 1เหรียญนะคะ ก็คือเรื่องของการเงินเลยนะคะ บางท่านนะคะ มีโชคฟลุกๆเข้ามาได้ด้วยนะคะ การหยิบยื่นโอกาสจากผู้ใหญ่แบบนี้ได้ด้วยค่ะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็มีดวงของคนรักอุปถัมภ์ได้ด้วย อดีตที่ผ่านมาเจ็บมาเยอะนะคะ เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนนะคะ หรือไม่ก็ ความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันนะคะ อายุน้อยกว่านะคะ ตอนนี้ค่ะ คุณมีตัวเลือกเข้ามาแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนโสด คุณจะไม่โสดอีกต่อไปนะ จะมีคนเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ ความหวังครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ แนวโน้มของคนโสดจะเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ คนโสดจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ กิจกรรมใหม่ๆค่ะ การร่วมหุ้นลงทุนนะคะ หรือว่าการทำกิจกรรมใหม่ๆค่ะ ที่ดีนะคะ ดีต่อใจ ดีต่อ ความมั่นคงของคุณเองอะค่ะ คือ มีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินนะคะ พร้อมๆกับเรื่องของความรักด้วย บางท่านนะคะ อาจจะมีทั้งใหม่และเก่าเข้ามาเลยนะคะ เป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานค่ะ เป็นคนต่างชาติรักทางไกลได้ด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามามีโอกาสเป็นธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนเก่านะ คนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วย อาจจะเป็นธาตุลมได้ด้วยนะคะ กุมตุลเมถุนนะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ ต้องระมัดระวังดูเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะ ระมัดระวังเรื่องของ การที่เขาเรียกว่าอะไรดี การถูกหลอกถูกโกง ถูกแทงข้างหลังอะไรเงี้ย คือไม่ได้อยากให้ระแวงนะ แต่ว่าระมัดระวังและรอบคอบจะดีกว่านะคะ เรื่องของความรักนะคะ ไปแบบช้าๆดีกว่านะคะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่อยากมีก็ต้องมีนะคะ ความรักอะค่ะ ยังไงก็มีเข้ามา พร้อมๆกับ คือมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ คนรักใหม่นะคะ แล้วก็งานใหม่ด้วย กิจกรรมใหม่ๆค่ะ คุณกำลังได้รับความยุติธรรมกับทุกอย่างอะค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ตอนนี้ค่ะ คนรักเก่ากำลังวิ่งตามคุณอยู่นั่นเอง ถามว่าเข้ามาแล้วดีไหม แม่หมอมองว่า ปล่อยเขาเหอะนะคะ ความรักนานแค่ไหนก็จะรอก็เลือกให้ดีก็แล้วกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบค่ะ ส่วนณเวลานี้คือมีเสน่ห์แล้วนะคะ เลือกได้นะคะ ตอนนี้ค่ะ ไปโฟกัสเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ การงาน การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่ากิจกรรมใหม่ๆที่ดีต่อใจดีกว่านะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับทางไกลต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องของความรักก็ ดูกันไปนานๆนะคะ มีโอกาสเป็นรักทางไกลได้ด้วยค่ะ พบรักแล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสเป็นเนื้อคู่ มีโอกาสแต่งงานได้ด้วยค่ะ แต่ช่วงนี้แต่งกับงานไปก่อนนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองค่ะ เป็นเสียงที่คุณสามารถไว้ใจได้มากที่สุดนะคะ ออกมาจากพลังงานลบนะคะ อะไรที่มันไม่ได้มั่นคงหรือมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้าค่ะ เป็นตัวของตัวเอง คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและก็ความสุขให้กับตัวเองนะคะ คุณกำลังจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ การเข้าสังคมใหม่ๆนะคะ The World หมายถึงการเดินทางได้ด้วย จริงๆแล้วคนโสดคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ถ้าคุณต้องเลือกการออกมาจากอะไรที่แย่ๆค่ะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเดินทางหรือการทำอะไรก็ตาม ทำตามหัวใจของตัวเอง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เพราะนี่คือสิทธิ์ของคุณค่ะ ออกมาจากพลังงานลบๆนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเจอกับเนื้อคู่ของตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองนะ หลีกเลี่ยงหนีไม่พ้นในด้านของความรักค่ะ บางท่านมีคนเก่าเข้ามานะ บางท่านนะคะ คือคนเก่าเข้ามาแล้วอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านเพื่อนขยับมาเป็นคนรัก หรือบางท่านนะคะ ไปเจอกับ ใครก็ไม่รู้นะคะ อยู่ทางไกลไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน แต่รู้สึกผูกพันตั้งแต่แรกพบ นี่แหละคือเนื้อคู่นั่นเองนะคะ ก็ฟังเสียงหัวใจของตัวเองค่ะ เหมือนที่บอกคุณสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ สุดท้ายแล้วไพ่บอกว่า อดีตกำลังจะเป็นบทเรียนค่ะ เป็นแค่เรื่องขำๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความทรงจำที่แย่ฝันร้ายในอดีตก่อนหน้านี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ มันจะดีกว่าอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ธาตุน้ำด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ